คือ PU Foam นะครับที่ผมได้สั่งซื้อมานะ แกะดูเช็คก่อนที่จะรับของนะครับ เดี๋ยวจะไปทำการ อ่า เขาเรียกว่าใช้คำว่ายาแนวได้ไหมยาแนวร่องประตูด้านบนนะครับที่มดดำ แล้วก็ตัวแมลงอะไรเล็กๆที่มันเคยจะเข้ามานะนี่นะครับก็เป็น เขาเรียกว่ายี่ห้อ Vira Vira นะครับ เป็น PU Foam นะครับผม นี่ขวดใหญ่นะเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับผม นะก็จะมี หัวอย่างนี้ให้ด้วย ซึ่งตรงปลายนี้จะเป็นเหมือนเกลียวนะครับเนี่ยเกลียวให้หมุนเข้าไป ตรงปลายของกระบอกฉีดก็จะเป็นเกลียวเกลียวเห็นไหม เนี่ยนะเอาตรงปลายเนี่ย หมุนเข้าไปนะครับผมเดี๋ยวไปใช้งานเลยนะไปไปดูด้วยกันใช้ PU Foam นะครับต้องเขย่าก่อนนะครับ เขย่าก่อนใช้นะ เพื่อให้ส่วนผสมมันเข้ากันนะครับผม นะครับ ใครไปซื้อมาแล้วยังไม่ได้เขย่าต้องเขย่าก่อนนะครับผม ก่อนที่จะใช้งานนะ จำเป็นนะจำเป็น โอเคไปเดี๋ยวไปดูงานที่ผมจะซ่อมกันครับนี่คือ จุดที่ผมจะ อัดอัด PU Foam ลงไปนะครับเดี๋ยวผมเปิดไฟอย่างนี้ก่อน นี่ ร่องเนี่ยนะรูร่องเนี่ยเมื่อกี้มาทำความสะอาดแล้ว ขัดตะไคร่น้ำแล้วก็ ปัดฝุ่นออกไป เหตุที่ต้องทำก็เพราะว่า กันตัวแมลงมันเข้าไปตรงประตูด้านนอกชั้นสอง แล้วก็มีน้ำหยดนะ ส่วนที่ผมเคยถ่ายทำให้ดูคราวที่แล้ว ผมเอาแผ่นสังกะสี มาอุดด้านข้างล่างไม่ให้มันหนูมันจะมากัด กัดไม้จนแหว่งไปบางส่วนแล้วมันจะเข้าไปตรงนี้มันเข้าไม่ได้แล้วเงียบไปเลยนะได้ผลนะ ตอนนี้ผมก็จะมายา ยา ยู พี พี ยู โฟม ไม่ใช่ ยู พี เออ เพิ่งซื้อมานะก็ รอให้มันแห้งชื้นๆเดี๋ยวก็ยิงเลยแต่ว่า ตอนนี้ ไอ้ตรงไม้เนี่ยเดี๋ยวมันปิดอะนะผมจะปิดก่อนยิงก่อนยิง PU Foam ผมต้องเอาสกอตเทปใสปิดก่อนแล้วก็ทาด้วยน้ำมันจักร ไม่ให้ PU Foam มันติดนะครับไม่ไม่ติดไม้ คือจริงๆสกอตเทปใส อันใหญ่ๆอะแผงใหญ่อะ คือติดก็คิดว่าอาจจะพอแล้วแต่ผมคิดว่า ทำให้มัน มั่นใจไปเลยว่าเดี๋ยวเปิดประตูออกแล้ว PU Foam จะไม่ติดออกมานะครับ หลังจากที่ผมได้นำสกอตเทปปิดกล่องนะ แตะเรียบร้อยแล้วเพื่อไม่ให้ PU Foam มันติดผมก็นำน้ำมันจักรนะครับผมเดี๋ยวให้ดูนะ อันนี้ นำมาจากอันนี้นะครับผม ที่ไว้ใส่จากพวก จักรเย็บผ้าหรือเครื่องกลเครื่องอะไรที่ใช้เป็นสารหล่อลื่นนะนะ ผมก็นำมาหยดตรงนี้ทาให้มันเรียบ ให้มันให้มันลื่นหมดนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ก่อนที่จะฉีด PU Foam เขาบอกว่า ให้ใช้น้ำนะ ฉีดพื้น นะครับฉีดพื้นเนี่ย ให้มันชื้นๆ เพราะว่า PU Foam มันจะ ทำปฏิกิริยา กับความชื้นนะครับ โอเค อ่ะผมก็ฉีดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะมายิง PU Foam กันนะครับผม เดี๋ยวผมใส่ถุงมือแป๊บหนึ่งนะครับ พร้อมแล้วผมพร้อมแล้ว นี่ จับตรงนี้นิ้วเข้าตรงนี้นะ แล้วก็ เตรียมยิงแล้วนะเตรียมยิง พร้อมแล้ว เตรียมตัว เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมทำนะ เดี๋ยว ขยับไฟฉายนิดนึง สนุกดีนะ อืม อืม ประมาณนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว ที่ปลายมันเปื้อนอย่างนี้นะคงจะแกะออกได้ อ่ะ มา เดี๋ยวผมจะทำการ พอดีว่าชั้นสองผมมันไม่มีไฟนะ จะทำการปาดมันให้มันเรียบๆนะครับผม แต่เขาบอกว่าให้ตัดมันทีหลังป่ะ จะหลุดออกจากกันไหม อืม ไม่เคยทำนะผมไม่เคยทำนะ ประมาณนี้แล้วกัน แล้วข้างบนค่อยค่อยตัดออก นะ นี่ เดี๋ยวผมลอง อืม อ๋อ เหมือนมันต้อง ก้มก้มลง ก้มเอียงเยอะๆ จริงๆต้องยิงทีเดียวให้มันชัวร์ไปเลย แบบปืดไปเลยเยอะๆ ประมาณแค่นี้ก่อน นะคิดว่าแค่นี้นะ โอเคก็มือใหม่หัดยิงนะครับผม หัดยิง PU Foam นะครับ ต้องตั้งขึ้นตั้งขึ้นสูงๆนะ โอเคถ้าตูดมันแอ่นลงมันจะจะไม่ลงไป ก็เป็นว่าประมาณนี้นะครับประมาณนี้โอเค แล้วเดี๋ยวพอ มันแห้งปุ๊บเดี๋ยวผมค่อยมาเปิดประตูออกไปเนาะ ก็ ตอนแรกนึกว่ายิงไปแล้วมันจะปาดง่ายๆไม่นะมันจะเป็นเหมือน ฟองน้ำนะถ้าโดนมันจะหลุดออกมานะครับผม นะก็อันนี้ก็ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวอาจจะต้องเอามีดมาตัดออกบ้างนะครับ โอเค ข้างล่างผมไม่มั่นใจว่ามันจะเรียบเปล่านะ ก็ครั้งแรกที่ทำก็ประมาณนี้ครับผม นะครับก็อันนี้อ่ะ โอ้ใช้แป๊บเดียวเกือบหมดเลยนะ Vira PU Foam โอเค ก็ชอบครับผม ครับ ช่องริโชคพามาดูการยิง PU Foam ตรงรูของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า จริงๆตรงนี้ก็อยากจะหยิบ ไหนลองดูสิอันนี้เป็นการทดลองนะ อ่ะพวกนี้เข้าไปหยอดได้ไหม เออ ที่มันเกินๆนะ มันยังไม่แห้งใช่ไหม แต่มันไม่หลุดนะ คือเรื่องของเรื่องคือผมกันแมลง กันมดหรือตัวอะไรมันเข้ามาด้วยนะครับ นะประมาณนี้ประมาณนี้น่าจะได้อยู่ นะกันตัวมดดำมดอะไรแถวนี้ผมอยู่ในเขต ติดกับป่ามีต้นไม้ติดบ้านคือผมชอบให้มันเป็นธรรมชาตินะนะ อ่ะอันนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวจะวางอันนี้ไว้เนี่ย โอเค นี่นี่นี่เริ่มจะแห้งแล้วค่อยมาขูดออกโอเคครับก็ให้ดู การฉีด PU Foam แต่เพียงนี้นะครับก็ มือใหม่หัดทำนะทุลักทุเลนิดนึงนะครับผม นะครับ PU Foam ยี่ห้อ Vira นะ โอเคสวัสดีครับ